สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศ สวัสดีทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนตุลาคม 2565 นะคะ ดังนั้นแม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดอยู่ใน ราศีสิงห์นะคะ ท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ในที่นี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 สิงหาคมไปจนถึงวันที่ 15 กันยายนนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดอยู่ในพศอะไรก็ตามคศอะไรก็ตามนะคะ ขอให้เกิดอยู่ช่วงที่แม่หมอบอกกล่าวเอาไว้นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะอิงตรวจเช็คดวงชะตาจากไพ่2ชุดนี้นะคะ คือตรวจเช็คดวงชะตาจากไพ่เลอนมองและไพ่ทาโรตนี้นะคะ เพราะว่าในไพ่เลอนมองและไพ่ทาโรตนี้ จะมีความขลังความฉมังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ แม่หมอจะไม่อิง ตรวจเช็คดวงชะตาจากดวงดาวจากเวลาตกฟาก จากลัคนาอันใดนะคะ จะไม่นำ ลัคนามาตรวจ จะไม่นำเวลาตกฟาก จะไม่นำมาดวงดาวมาตรวจนะคะ จะตรวจเช็คจากไพ่นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตาราศีนี้ ก็จะตรวจเช็คจากวันที่เราเกิดและเดือนที่เราเกิดมาเป็นราศีนะคะ ท่านอย่าได้ไปจำสับสนเกี่ยวกับเรื่องลัคนานะคะ มันคนละอย่างกันนะคะ ตัวราศีนี้ก็คือวันที่ที่แม่หมอบอกนี่แหละนะคะ คือวันที่ราศีสิงห์วันที่ 16 สิงหาคมถึงวันที่ 15 กันยายน แต่หมอดูบางท่านก็จะกำหนดวันที่ 16 สิงหาถึงวันที่ 12 หรือ 13 กันยาจะเป็นอย่างนี้ แต่ก็ ความแม่นยำมันก็มีเหมือนกัน มีเท่ากันนะคะ โอเค เมื่อเราเข้าใจตามนี้ดีแล้วเรามา ตรวจเช็คดูดวงชะตากันว่าเป็นอย่างไร ท่านที่เกิดอยู่ในราศีสิงห์ ในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะคะ ดูเหมือนตัวท่านนี้ เกิดการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยในเรื่องอารมณ์นะคะ คือจะเป็นช่วงที่ ท่านมีอารมณ์ ทั้งอารมณ์ดีอารมณ์ร้ายมาผสมผสานกัน มาเป็นช่วงที่ท่านคิดมาก คิดมาก คิดมาก คิดหวั่นวิตก คิดเล็ก คิดน้อย คิดลบ คิดบวก คิดไปต่างๆนานาคิดถึงคนรักเก่าคิดถึงเพื่อนเก่าคิดถึงบ้านเก่าคิดถึงเรื่องราวเก่าๆคิดถึงที่ทำงานเก่าคิดถึงอะไรเก่าๆถวิลหาคนเก่าถวิลหาคนรักเก่าถวิลหาพ่อแม่ที่จากไปถวิลหาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเอามานอนคิดนอนยิ่งคิดก็ยิ่งเหมือนเป็นโรคเศร้าซึมซึมเศร้าก็บางทีก็นอนน้ำตาเปียกหมอนก็มีนะคะ โอเคมันจะเป็นอยู่ในลักษณะนี้แต่ว่าถ้าไม่ได้คิดทุกวันหรอก มันคิดเป็นช่วงๆนะคะ ต่อไปเรามาเจาะดูทีละเรื่องนะคะ มาดูเรื่องการงานก่อนนะคะ สำหรับเรื่องการงานของท่านแล้วนี่ในช่วงเดือนตุลาคมนี้ ก็ยังถือว่าไม่ค่อยจะแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ ท่านที่เกิดราศี สิงห์นี้ท่านยังหวั่นวิตกในเรื่องการงานที่ท่านทำอยู่ เพราะกลัวว่าการงานมันจะไปได้ไม่ดีการงานจะเอาตัวไม่รอดการงานจะพังการงาน จะทำให้เรานี้ได้ ขาดทุนสร้างเงินสร้างทองไม่ได้ท่านก็จะคิดไปเรื่อยเปื่อยอย่างนี้แหละคิดไปหวั่นวิตกไป บางครั้งคิดไปก็รู้สึกหดหู่ในหัวใจท้อแท้ในจิตใจบางครั้งก็อยากจะทำงานต่อบางครั้งก็ไม่อยากจะทำต่อคือบางครั้งทำแล้วบางครั้งก็ดีบางครั้งก็ไม่ดี พอครั้งดีก็ได้เป็นปลื้มได้เป็นยิ้มได้ พอไม่ดีก็เศร้าซึมมันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะบางครั้งก็หวั่นวิตกว่างานที่เราทำเนี่ย มันจะเอาตัวรอดไหม ก็จะคิดอยู่อย่างนี้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในพื้นฐานดวงโดยภาพรวมแล้วเนี่ย ท่านไม่ต้องไปหวั่นวิตกในเรื่องการงาน ท่านจะการงานที่จะทำให้ท่านหวั่นวิตกนี้มันจะเกิดแค่ช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ พอครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปแล้วการงานมันก็จะเริ่มเข้ารูป เข้าร่างนะมันก็จะทำให้ท่านนี้ไม่ต้องเจ็บเอามาคิดมากทำให้ท่านไม่ต้องเหนื่อยนะคะ ทีนี้ท่านนักศึกษาเล่าเรียน ก็เหมือนกันช่วงระหว่าง ช่วงต้นเดือนตุลาคมนี้ก็ขอให้ท่านนี้จง อ่านหนังสือติวเข้มด้วยนะคะหากแม้ว่ามีการเทสข้อสอบในช่วงระหว่างต้นเดือนตุลาคมนี้ ท่านอาจจะไม่ได้ เกรดดั่งใจดั่งหวังก็ได้ขอให้ท่านอิงคนที่เขาเรียนเก่งคนที่ได้เกียรตินิยมด้วยนะคะ หรือท่านที่จะไปสมัครสอบทำงานท่านที่เรียนจบไปสอบเข้าทำงาน ถ้าช่วงระหว่างต้นเดือนนี้ไปสมัครสอบหรือผ่านข้อเขียนหรือไม่ผ่านข้อเขียนก็แล้วแต่ เมื่อไปสมัครแล้วเขาก็จะบอกว่าเดี๋ยวจะส่งข่าวมาบอกว่าท่านนี้สอบผ่านหรือไม่สอบผ่านดังนั้นมันก็เลยทำให้ท่านนี้ คิดมากนะคะ อย่างไรก็ตามขอให้ท่านอดทนรอจะได้หรือไม่ได้ก็ช่างไม่ต้องไป ซีเรียสกับมัน พอไปปลายเดือนตุลานั่นแหละ ท่านอาจจะได้ข่าวเรื่องการไปสมัครสอบนะคะว่าท่านจะได้หรือไม่ได้แต่ จะได้หรือไม่ได้ก็ไม่ต้องไปซีเรียสไม่ได้ก็คอยไปสมัครอีกเดือนต่อไปนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็เช่นกันช่วงระหว่างต้นๆเดือนตุลาคมนี้ ยังเงียบเหงายังไม่ค่อยมีลูกค้ามากมายก็ไม่ต้องไปตึงเครียด พอช่วงกลางเดือนตุลาไปแล้วก็จะเริ่มมีงานเข้ามามีคนบอกกล่าวตอบกันไปในเรื่องการงานของท่านมีคนหลั่งไหลมารับใช้บริการนะคะก็จะได้เป็นปลื้มในช่วงนั้นแหละนะคะ โอเคสำหรับการงานก็จะจบไว้แค่นี้ต่อไปเรามาพูดถึงในเรื่องแห่งการเงินนะคะ ระยะต้นๆเดือนเนี่ยการงานมันยังทำให้ท่านคิดมากนะคะ ยังให้ตึงเครียดแต่อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่างานมันยังทำให้ท่านตึงเครียดแต่สถาบันแห่งการเงินมันก็ยังโอเคสำหรับท่านอยู่นะคะ ท่านยังมีเงินเก็บจ่าย ใช้สอยอยู่ไม่ติดขัดไม่ขัดสนนะคะยังมีเงินสะพัดเข้ามาสู่ตัวท่านอยู่เหมือนกันนะคะถึงแม้ว่างานยังไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังแต่การเงินมันก็ยังมีกินมีใช้มีจับจ่ายใช้สอยไม่ติดขัดนะคะ ก็ขอให้สบายใจได้อะไรจะดีกว่าการเงินนี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็อดทนอดทนไปงานถึงแม้ว่ามันจะได้ดีหรือไม่ได้ดีก็ตามให้ตั้งใจสู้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 อย่าได้ถอยนะคะ สู้เท่านั้นพยายามเพียรเท่านั้นมันถึงจะได้ดีนะคะ ต่อไปมาดูด้านแห่งความรักนะคะ ความรักสำหรับท่านที่เกิดราศีสิงห์นี้ ด้านแห่งความรักมันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ทีนี้ว่าแม่หมอจะแยกความรักออกเป็นสองแบบนะคะ 1. ความรักสำหรับคนโสด 2. ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาตรวจเช็คดวงชะตาสำหรับความรักคนที่เป็นโสดก่อนนะคะ คนที่เป็นโสดนี้ด้านแห่งความรักก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะคะ คนไหนที่เคยอยู่บนคานทองอยู่นะคะ ก็เดือนตุลาคมนี้ก็ลงมาจากคานทองได้แล้วนะคะเพราะว่าช่วงเดือนตุลาคมนี้ดวงชะตาท่านก็ยังพอที่จะมีกามเทพแผงสอนเข้ามาปักใจท่านอยู่นะคะไม่ว่าท่านหญิงหรือท่านชายก็เหมือนกันช่วงเดือนตุลาคมนี้รู้สึกว่าตัวท่านนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายดูดีมีเสน่หาผู้หญิงก็มีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัวผู้ชายก็มีความหล่อเหลามี เนื้อหอมอยู่เหมือนกันนะคะพอช่วงเดือนตุลานี้มันจะเป็นช่วงที่ว่าท่านนี้จะได้โอกาสดีในด้านแห่งความรักเหมือนกันมันจะได้มีโอกาสดีที่จะได้ไปพบรัก หรือมีความรักเข้ามาหา หรือท่านออกไปแล้วก็จะไปเจอความรัก หรือมีรักเข้ามาเจอท่าน หรือท่านไปเจอรัก มันก็จะอยู่ในรูปแบบนี้ แล้วก็จะได้มีตาต่อตา <laughs> มีเขาเรียกอะไร มองตาแล้วก็รู้ใจกันนะคะ มองตาคือหน้าต่างของดวงใจก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็นรุ่นไหนก็ตามรุ่น แก่รุ่นไม่แก่อะไรก็ตามมันก็จะเกิดมีความรักทำให้เราสดชื่นได้เหมือนกันนะคะ แต่ที่นี้ว่าเมื่อมีความรักเข้ามาแล้วถามว่า มันจะตัดสินใจลงเอยเป็นแฟนกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นจริงเป็นจังได้ไหม คำตอบก็คือ มันยังไม่ถึงขนาดนั้น มันอาจจะเป็นช่วงเบสิกเป็นช่วงเริ่มต้นที่จะมาทำความรู้จักกัน มาศึกษานิสัยใจคอกันไปก่อน ยังไม่ถึงขั้นว่าจะได้มาลงเอยเป็นแฟนกันนะคะ หรือท่านที่ เป็นคู่รักกันมาก่อนหน้านี้ ที่เคยศึกษาจิตใจกันมาเนิ่นนานแล้วพอมาสู่เดือนตุลาคมนี้ ถ้าถามว่า จะตัดสินใจลงเอยมั่นหมายกันจะได้ไหม คำตอบก็คือก็อยู่ที่ตัวท่าน เพราะว่ามันจะไม่มีปัญหาติดสับติดโทษทีจะไม่มีปัญหาติดขัดอุปสรรคอันใดเลยนะคะ ท่านสามารถที่จะตัดสินใจได้เลยจะลงเอยหรือไม่ลงเอยก็อยู่ที่ตัวท่านเพราะอย่างไรเสีย ด้านความรักความผูกสัมพันธ์มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะคะ ต่อไปมาดูด้านแห่งความรักสำหรับคนที่มีคู่หรือเป็นครอบครัวนะคะ มาดูสถาบันครอบครัวแล้ว ก็ยังถือว่าเป็นสถาบันที่มั่นคง แต่ถ้าว่าด้านแห่งความรักความผูกสัมพันธ์แล้ว มันยังไม่แจ่มใสนะคะ เพราะในช่วงเดือนตุลาคมนี้รู้สึกว่า คู่ของท่านไม่ว่าจะเป็นภรรยาไม่ว่าจะเป็นสามี ต่างก็ มีความรู้สึกว่า หึงหวงต่อกัน หึงหวงต่อกันคิดลบต่อกัน ไม่มองกันในแง่บวกมองกันแต่แง่ลบ มันมี หลายสิ่งหลายอย่างที่ ภรรยา ก็มองสามีด้วยความเข้าใจผิด สามีก็มองดูภรรยาด้วยความเข้าใจผิด เพราะต่างก็คิดว่าภรรยาก็คิดว่าสามีนี่จะ ออกนอกลู่นอกทางไปมีมือที่สามที่สี่ภรรยาสามีก็เหมือนกัน เห็นภรรยาแต่งตัวสวยสดงดงามนี้ก็คิดว่า คงจะไปมีกิ๊กมีเล็กมีน้อยอะไร ต่างคนก็ต่างเข้าใจผิดกัน เมื่อเข้าใจผิดกันแล้ว พอพูดจากันก็ไม่ เอออหอหมกก็ไม่ลงเอยกัน ก็ความคิดความอ่านก็สวนกัน มองกันในแง่ลบนะคะ คิด คิดแต่แง่ลบด้วยกันไม่คิดแง่บวกเลยนะคะ เมื่อคิดแต่แง่ลบด้วยกันพูดกันก็ไม่รู้เรื่องกลายเป็นหัวร้อนอารมณ์ร้อนหัวเสียให้กันยิ่งคิดมันก็เหมือนยิ่งเป็นความจริงก็บางคู่ถึงกับได้ทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งหันหลังให้กันได้หันหลังให้กันหันหลังให้กันจากกันไปเลยอย่างนี้ก็ได้นะคะข้าวขนของจากกันไปเลย แต่ถ้าว่าปัญหานั้นด้วยความเป็นจริงแล้ว ปัญหาเรื่องการออกนอกลู่นอกทางการมีเล็กมีน้อยนั้นมันมีไหมตามพื้นฐานดวงแล้วมันไม่มีนะคะไม่มีเลย ภรรยาก็ไม่มีใคร อยู่ในหัวใจ แต่อาจจะพูดคุยเล่นๆไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็ได้แต่ลึกๆลึกซึ้งด้วยความเป็นจริงและจริงใจก็มั่นคงกับสามีนี่แหละ สามีก็เหมือนกัน คือใจก็ยังมั่นคงอยู่กับภรรยา แต่บางครั้งก็อาจจะเจอคนสวยๆงามๆก็ เข้ามาหาก็อาจจะพูดดีด้วย เมื่อพูดดีด้วย ภรรยาก็อาจจะเข้าใจผิดอะไรประมาณนี้คิดว่าจะไป เอามาเป็นเมียเล็กเมียน้อยก็เข้าใจกันผิดไปใหญ่ทะเลาะกันยิ่งใหญ่โตนะคะ ดังนั้นให้ระมัดระวังคำพูดคำจาให้เป็นเหตุเป็นผลเอาไว้นะคะสำหรับคนที่ เป็นครอบครัวนะคะสำหรับคนโสดนะดีแต่คนที่มีครอบครัวนี่ไม่ค่อยจะ จริง ไม่ค่อยจะ ลงเอยลงรอยกันเลยนะคะ ก็สรุปแล้ว สิ่งหนึ่งที่ท่านที่เกิดราศี สิงห์ดีนั้นก็คือ หนึ่งละ การเงิน สอง การงานแต่การงานมันจะไปดีเอาในช่วงไอ้ครึ่งเดือนหลังนะคะช่วงครึ่งเดือนแรกน่ะจะไม่ค่อยได้ดังใจ แต่ไปได้ดังหวังในช่วงครึ่งเดือนหลังแต่สิ่งหนึ่งที่ดีที่สม่ำเสมอคือการเงินโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในช่วงครึ่งเดือนหลังประมาณวันที่25ไปถึงวันที่31ตุลาคม รู้สึกว่าการงานมันจะสร้างเงินเงินสร้างงานงานสร้างเงินทำให้ท่านนี้ได้เป็นปลื้มนะคะ โอเคสำหรับการตรวจเช็คดวงชะตาจากแม่หมอนี้ ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ และในการตรวจเช็คดวงชะตานี้มันแม่หมอจะดูเป็นภาพรวมนะคะความแม่นยำความฉมังมันจะเกิดจากคนหมู่มากนะคะ คนที่บอกว่าจะมีทุกข์มาก หรือมีทุกข์น้อยมันก็อยู่กับขึ้นอยู่กับ วันเดือนปีเกิดของแต่ละคนไม่เหมือนกันขึ้นอยู่กับบุญภาวาสนาของแต่ละคน ขึ้นอยู่กับการกระทำของแต่ละคนในการมีเหตุหรือมีผลมากน้อยเพียงใดนะคะมีเหตุมีผลมากก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรมีเหตุมีผลน้อยไตร่ตรองน้อยคิดน้อยก็จะมีปัญหามาก นะคะและในการตรวจเช็คดวงชะตานี้แม่หมอก็อิงจากไพ่ยิปซีเพราะว่า ในไพ่ยิปซีนี้จะมีความขลังความแม่นยำยิ่งนักนะคะ ที่แม่หมอพูดมาทั้งหมดนี้มีความเป็นจริงแม่นยำ 80% ได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านนี้ จง เข้าใจและที่นี้ว่าหากแม้นใครเข้ามารับชมรับฟังแล้ว ถ้ายังไม่ได้เป็น FC ประจำของแม่หมอ จะเป็นทั้งคนไทยหรือคนต่างประเทศ เข้ามารับชมใหม่ๆ ช่วยมากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ เมื่อกด Subscribe แล้ว ขอให้ท่านนี้คอมเมนต์มา หากท่านอยากรู้ เรื่องดวงส่วนตัวของท่านแล้ว กด Subscribe แล้วคอมเมนต์ถามแม่หมอมาโดยการที่ ให้ท่านบอกวันที่เกิด เดือนที่เกิด ปีที่เกิดแล้วตั้งคำถามมาหนึ่งคำถามว่าท่านอยากจะรู้เรื่องอะไร แล้วแม่หมอก็จะตอบให้ฟรีไม่คิดสตางค์เลยนะคะ เพื่อเป็นการสร้างบุญ แม่หมอทำบุญทำทานโดยคิดฟรีนะคะ ไม่คิดสตางค์นะคะ ทีนี้แม่หมอก็อยากจะบอกทุกท่านที่ หลายๆท่านที่เคยเขียนมาถามแม่หมอเหมือนกันแม่หมอ ด้วยความตั้งใจ จริงและด้วยความ มีสมาธิจริงในการตรวจเช็คดวงชะตาให้ท่าน แล้วแม่หมอก็ตอบด้วยความเป็นจริง อาศัย ไพ่ยิปซีตอบด้วยความเป็นจริง บางท่านที่ผ่านมาก็มีทั้งคนที่แม่หมอตอบไปแล้ว ก็อ่านคำตอบ แต่ส่วนมากแล้วก็ไม่ค่อยอ่านคำตอบ แต่เขียนมาถาม เพราะฉะนั้นแม่หมอขอบอกกล่าวไว้ในวันนี้ว่า หากแม้นใครมีปัญหามากจริงๆ แล้วค่อยเขียนถามมา และแม่หมอก็จะตอบให้จริงด้วยความเป็นจริงด้วยความจริงใจไม่คิดตังค์แต่ถ้าแม่หมอตอบให้แล้วกรุณาอ่านคำตอบด้วยนะคะ ว่าแม่หมอตอบเป็นอย่างไร ตอบว่าอย่างไร ตอบแม่นหรือตอบไปแล้วมันเกิดขึ้นจริงหรือไม่จริง เขียนมาบอกแม่หมอด้วยนะคะ แม่หมอจะขอขอบคุณเป็นอย่างมากนะคะ อย่าลืมอ่านคำตอบด้วยนะคะ ไม่ใช่เขียนมาถามอย่างเดียว โอเค แม่หมอก็ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอของแม่หมอนี้นะคะ หากท่าน ที่เข้ามารับชมใหม่ก็ช่วยกด Subscribe ด้วยนะคะ แม่หมอก็ขออวยพรให้ท่านทุกคนจงอยู่เย็นเป็นสุขอยู่เย็นเป็นสุขให้พ้นจากทุกข์จากโศก พ้นจากโรคจากภัยพ้นจากสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรทั้งหลายด้วยเถิดเพียง ขอทุกท่านจงโชคดีทั้งคนไทยและคนต่างประเทศนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอเค thank you so much.